จากใจกำปั้นรูปหล่อ โพสต์แรกของโคตะ หลังพ่าย บัวขาว แบบสู้ไม่ได้ เก็บตกมวยคู่พิเศษที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆตำนานกำปั้นจอมเก๋ากับโคตะมิอุระดาวรุ่งรูปหล่อในศึก CAT Presents Legend of ราชดำเนิน Kickboxing Exhibition ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอย่างที่ทราบกันว่ายอดมวยไทยวัย 40 ปีไล่ถลุงนักสู้ MMA ชาวญี่ปุ่นวัย 20 ปีด้วยกติกาคิกบ็อกซิ่งปิดเกมไปแบบไม่ครบยกหลังกรรมการบนเวทียุติการแข่งขันในช่วงปลายยกที่ 3 เพื่อความปลอดภัยของโคตะที่รับมือพายุอาวุธจากบัวขาวไม่ไหวนั่นเอง ล่าสุดนักสู้หนุ่มหน้าใสได้โพสต์รูปบรรยากาศการชกพร้อมแคปชั่นยาวเหยียดลงในอินสตาแกรมโคโทมิยูระ Official ด้วยภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ขอบคุณทุกกำลังใจเมื่อวานนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่เชิญผมมาสู้ในไฟต์นี้รวมถึงบัวขาวด้วยที่ขึ้นสังเวียนกับผมบัวขาวเป็นคนใจดีมากแข็งแรงสุดๆ และผมนับถือเขาอย่างสูง ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ชกกับนักมวยระดับตำนานอย่างบัวขาวเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ดีมากๆ ซึ่งผมจะใช้ประสบการณ์อันน่าเหลือเชื่อครั้งนี้เอาไปใช้กับเส้นทางอาชีพนักกีฬา MMA ของผมต่อไปให้ดีที่สุด ทั้งนี้โคตะมิอุระได้เดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นไปเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาโดยบัวขาวบัญชาเมฆได้เดินทางไปส่งคู่ชกรุ่นลูกพร้อมลงรูปและโพสต์ผ่านเพจบัญชาเมฆจิม บัวขาวบัญชาเมฆด้วยว่าฝากถึงสาวๆทุกคนไม่ต้องห่วงวันนี้มาโอน้องส่งน้องกลับญี่ปุ่นแล้ว สาวๆให้อภัยพี่บัวแล้ว 100%